สวัสดีครับ
ครับ ครับผม
ขออนุญาตสอบถามนิดนึงครับ
ครับ
อันนี้เป็นด่านของสภ.แม่จันใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อันนี้ทหารกำลังตรวจฉี่ อันนี้ผู้โดยสารที่ลงมาจากรถหรือเปล่าครับ
ครับ ใช่ครับ
ผมไม่ ของผมมาจาก
ฮะ มาจากรถป่ะ
ใช่ครับ
ลงมาจากรถทัวร์นะ
ครับ
เอ้า แล้วใช้พรบอะไรเรียกคนโดยสารลงมาตรวจ
เป็นใช้
ไม่ใช่
มาจากฝั่งโน้น
ผมมาจากรถเก๋ง
มาจากรถเก๋งแล้วเราเป็นคนขับป่ะ
ใช่ครับ นี่ครับ
เออ แล้วเราเป็นคนนั่งใช่ป่ะ เอ้า แล้วเราเป็นคนนั่ง แล้วตำรวจใช้อำนาจอะไรไปตรวจคนนั่ง พอดีผมนัดกับผู้กำกับเอาไว้
โอ้ มาสักไกลเลยครับเนาะ
ครับ มันก็ต้องมาดูนะ เพราะว่ามันมีประเด็น จะต้องถามกันอีกเยอะเลย สำหรับ
ครับ เอาฉี่ทิ้งโถนะครับ เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็แล้วพรบยาเสพติด กระทรวงสาธารณสุขเขาวางหลักเกณฑ์เอาไว้ว่ามันต้องเป็นขวดแก้วกับขวดพลาสติก
ขวด
แถบผนึก แล้วเอาประชาชนลงมาตรวจนี่ ไหนบันทึกตรงไหน มันต้องทำบันทึก ชื่อ บัตรประชาชนเขา แล้ววิธีการนำไอ้เนี่ยไปตรวจเนี่ย
ครับ
จะต้องส่งตัวอย่างด้วยวิธีไหน
ก็เดี๋ยวจะใส่ขวดครับ
มันจะใส่ขวดได้ยังไง เก็บตัวอย่างมันต้องมีเหตุ มีเหตุก่อน
การตรวจเบื้องต้นก่อนครับ
มันไม่มี กฎหมายไม่ได้มีบัญญัติเบื้องต้น แล้วสิ่งอุปกรณ์ต่างๆ นี้มันต้องเบิกมาจากศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์
ฉี่เททิ้งโถนะครับ
ฮะ แล้วไอ้นี่ซื้อมาจากไหนเนี่ย ซื้อมาเองเหรอ
ไม่ อันนี้
ซื้อมาจากไหน
สถานที่ทำงาน
ไม่ใช่สถานที่ทำงานเกี่ยวอะไรแล้ว เราปฏิบัติหน้าที่
ไม่ แล้วทำไม
เขาต้องการถาม เราก็ต้องตอบเขาให้ได้
มาเสียงดังอะไรครับ
ไอ้เหี้ย
ใจเย็นๆ
มันได้ มันคือเราใช้อำนาจไม่ถูกต้องไง
พี่คุยกันดีๆ ทำไมพี่เข้ามาโหเสียงดัง
ไม่ใช่ มันไม่ใช่ไง คุณเรียกผู้โดยสารบนรถทัวร์ลงมาตรวจนี่มันก็ไม่ใช่แล้ว
อันนี้เขามารถส่วนตัว
มันรถส่วนตัว แต่เขาเป็นคนนั่ง แล้วพรบยาเสพติดเขาให้ตรวจรถบางประเภทใช่ไหม
แล้วทำไมเสียงดังยังคุยกันดีๆ
มันต้องคุยให้มันเข้ากล้อง
โอ้โห
มัวนะ ยศอะไรเนี่ย
สิบตำรวจเอกครับ
เออ สิบตำรวจเอก เอาหัวหน้าด่านมาคุย
คุยกัน
สิบตำรวจเอกอย่ามาคุยอย่างนี้กับผม เนี่ย เปิดกล้องเปล่า เปิดกล้องเปล่า ไหนกล้อง body cam อยู่ไหน ไม่ใช่ของผู้หมวดอะ อยู่ไหน
ผมนี่เหรอ ผมก็เปิดกล้องผมนี่ไง
เออ โอ้โห คืออยากรู้อะว่ามันคืออะไร ไม่ต้องใจเย็นนะ เพราะว่ามีชาวบ้านก็ร้องมาว่า จุดตรวจตรงนี้นะ คุณไปทำอะไรกัน ปล่อยผู้ต้องหาที่หนีหมายจับมา ฮะ คนชื่อสาครอยู่ไหน
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวเอาผู้การจังหวัดมาถาม มันเกิดเหตุอะไรขึ้นกับตรงเนี้ย เรียกผู้โดยสารลงมาตรวจฉี่